ดูนั่นสิชุดอะไรของประเทศไทยของเขานั่น เวทีมิสแกรนด์ในประเทศไทยเลียนแบบชุดเขมรของเราอีกแล้วนะ ชุดที่มิสแกรนด์นครราชสีมาของไทยใส่อะเอามาจากชุดเขมรของเราชัดๆอะถ้าจะถามถึงหลักฐานน่ะเหรอ นี่เลยอะ เป็นชุดที่เอามาจากรูปปั้นเขมรโบราณของเราอะนะ และชุดที่มิสแกรนด์ใส่ที่มีสไบที่เห็นนะนะ ก็เอาชุดมาจากพระราชินีนโรดมมุนีนาถสีหนุของเราอะนะ เสียมเอาชุดเขมรของเราไปอีกแล้ว อย่า don't Thai to me นะเขมรจะบอกให้อะ ชุดมิสแกรนด์นครราชสีมาที่แต่งเป็นอนุสรณ์ย่าโมรูปหล่อปิดทอง ท่านท้าวสุรนารีหรือคุณหญิงโมทรงเกิดเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสี่ ที่นครราชสีมา แล้วท่านทรงเสียชีวิตเมื่อเดือนเมษาพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า สมเด็จพระราชินีนโรดมมุนีนาถสีหนุเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า มันจะมีเหตุผลอะไรที่ไทยต้องเลียนแบบเขมร ทั้งที่ชุดไทยนั้นเก่าแก่ฝ่า ชุดวัฒนธรรมพระราชวังเขมรก็ได้รับมาจากไทย พอพวกคนเขมรที่เรียนแค่สองชั่วโมงเห็นก็บอกว่าตัวเองเป็น original buffalo super ทุยแท้ระเขมร
โซเชียลเม่นเขม มินิปร๊ะ มรึกขยือ เออ ไอ้จอร์ดอะไรวะเนี่ย
พามพรามพามพามพามนี่เป็นคลิปอ่ะการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลนะนะปี สองพันยี่สิบสี่ ในการประกวดชุดประจำชาติอะนะเราก็มีชุดประจำชาติอะของชาติหนึ่งนั่นก็คือมิสแกรนด์เมียนมานะที่มาในชุด นักรบกษัตริย์พม่าโบราณเราเป็นชุดประจำชาติอะที่กำลังเป็นไวรัลที่พูดถึงกันในตอนนี้นะทั้งเรื่องความอลังการของพ็อปอะ ที่จริงมีรถม้าขนาดใหญ่ด้วยนะน้ำหนักเกือบสองร้อยกิโลอ่ะแต่รถม้าเอาขึ้นบนเวทีไม่ได้อะนะเดี๋ยวเวทีพังอ่ะ เธอก็เลยลากมาได้แค่ม้าขึ้นเวทีได้อย่างเดียวนะถ้าในคืนนั้นเธอเอารถม้าขึ้นมาบนเวทีด้วยนะเอามงไปเลยอ่ะ
เฮ้ย อย่ายิง กล้องแพง
ใครเขาจะว่ายิงกล้องนี่เขาก็ทำท่าไปอย่างนั้นเหรอเพ่ตามคอนเซปต์กษัตริย์นักรบพม่านี่
อ้าวเหรอตกใจหมดนึกว่าจะยิงกล้อง เออ ดูจากสายตา inner มาเต็มเลยนะนะ
ก็สิ่งนี้ละบอสที่คนเขาพูดถึงกันคนที่เห็นการโชว์ชุดมิสแกรนด์พม่าชุดนี้นะคนส่วนใหญ่ที่เห็นก็บอกกันว่าหน้าขนลุกดูสายตาแล้วอ่ะเหมือนไม่ใช่เธอเลยอ่ะเหมือนมีองค์มาแฝงหรือว่ามีองค์มาลงเลยอะนะ แล้วส่วนกองเชียร์มิสแกรนด์ประเทศพม่านะ เขาเห็นชุดที่สวยและการแสดงที่ออกมาดีอ่ะ เรากองเชียร์มิสแกรนด์เมียนมาก็ดีใจกันใหญ่เลยอ่ะ บางคนก็บอกว่ามงมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลน่ะปี สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้นะ เป็นของเมียนมาของเราแน่นอนเลยอ่ะ
ถ้ามึงพอบจัดเต็ม inner มาเต็มขนาดเนี้ย มึงเอามงไปเถอะ คุณพีเล่นใหญ่ รัชดาลัยเธียเตอร์สักขนาดเนี้ย มึงเอาไปเลย ชุดประจำชาติประเทศอื่นเข้ามาค่ำๆพม่ามาซะเหมือนเล่นหนังฮอลลีวูด มึงเอามงไปเถอะ เข้าโรงฉายในไทยเมื่อไรบอกกูด้วยละกัน เดี๋ยวกูไปดู
พี่เหมียวไปประชดพม่าอะไรขนาดนั้นนี่
กูแค่อิจฉา ปีนี้พม่าไม่ได้มง กูก็ไม่รู้จะพูดว่าไงละ เออ ว่าแต่ไอ้จอร์ดรายการเราซ้ำเขมรร้อยไม่ใช่เหรอวะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพม่าวะเนี่ย
แน่นอนบอส เรื่องนี้มันเกี่ยวกับเขมรอยู่แล้วนะ เพราะที่ไหนมีแสงที่นั่นมีเขมร
ทำไมเขมรมันไม่มีแสงเป็นของตัวเองวะ
เขมรเขาจะมีแสงได้อย่างไรนี่ เขาไม่ใช่กระสือ
ว่าแต่พวกคนเขมรเข้ามาเพือกอะไรกับมิสแกรนด์เมียนมาวะ
ก็เรื่องนี้เลยอ่ะ เป็นสิ่งนี้เลยอ่ะ เรื่องรถม้าศึกกันนะ
ทำไมวะพอบรถม้าศึกพม่ามันวิ่งไปทับคนเขมรตุยล่ะ
มันไม่ใช่แบบนั้นน่ะ แต่มันเป็นเรื่องประวัติศาสตร์อ่ะ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แถบเนี้ยนะ ที่พวกคนเขมรเขาบอกประมาณว่ากองทัพแถวอาณาจักรเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แถวเนี้ยนะ มีรถม้าศึกได้อย่างไรอ่ะ ถึงอาณาจักรแถวนี้จะมีอ่ะ แต่ก็เอามาจากเขมรอยู่ดีนะ
ฮะ มึงอย่าบอกนะ ว่ารถม้าศึกเนี่ยเขมรเป็น original ที่เอาม้าศึกทำสงครามในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมาก่อน
จอร์จก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่อยู่ดีๆอ่ะ คนเขมรก็โพสต์ว่า กองทัพม้าเขมรน่ะ ทุกคนโปรดช่วยกันแชร์นะ นี่คือรูปประติมากรรมอ่ะ ที่บรรพบุรุษของเราอ่ะ แกะสลักเอาไว้อะนะ เพื่อให้คนรุ่นต่อไปอ่ะได้รู้นะ ว่าศิลปะวัฒนธรรมอ่ะ อันรุ่งโรจน์ของเขมรเรา เป็นสไตล์การออกแบบประติมากรรมอ่ะ ที่ยอดเยี่ยมอ่ะ มีความหมายหลากหลายมากเลยอ่ะ เป็นวัฒนธรรมเขมรอันรุ่งโรจน์ เป็นประติมากรรมอันยอดเยี่ยมอ่ะ ของบรรพบุรุษเขมรอ่ะ ที่สวยงามและมีชีวิตชีวามากเลยนะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ช่วยกันแชร์ ความสวยงามของอังกอร์ในกัมพูชาของเรา Cambodia Kingdom of Wonder เดอเดอ
กูจะมั่นไส้เรื่องเขมรดี หรือว่ากูจะมั่นไส้เสียงไอ้จอร์ดดีวะเนี่ย
มันไส้เขมรดีฝ่าเพ่จอทำงานให้เรานี่
เอาล่ะโทษโทษ
แล้วรูปที่แนบมาก็เป็นรูปแกะสลักกำแพงนครวัดอะนะ ที่มีนักรบเขมรโบราณอะเหมือนถือหอกหรืออะไรสักอย่างอะนะ เราก็ยืนบนรถม้านะ
หอกหักหรือเปล่าวะเนี่ย
พี่เหมียวไปว่าเขาอีกแล้วนี่
หรือว่าหอกค้างแคะ
อันนั้นนิสัยคนเขมรเพ่อย่าไปว่าเขานี่ แล้วต่อมา คนเขมรก็โพสต์รูปรถม้าศึกของเขมรนะนะแล้วก็ใช้คำว่าเขมร epic อะ
เออเขมร epic กับเขมรอีปิเนี่ยมันเหมือนกันไหม
อันนั้นมันปูหนีบอีเปะเพ่คนละเรื่องกันเลยนี่
อ๋อเหรอโทษโทษ ต่อเลยจอร์ด
แล้วคนเขมรก็เอารูปรถม้าศึกเขมรนะนะเอารูปมาเทียบกับกองทัพจักรวรรดิระดับโลกนะอย่างกองทัพฮั่น epic กองทัพโรมัน epic แล้วก็กองทัพกรีซ epic อะโดยที่คนเขมรเอารูปมาเปรียบเทียบเอาไว้อะน่าจะสื่อประมาณว่านะเราเป็นระดับกองทัพที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะนะเราก็มีรถม้าศึกเหมือนกันด้วยอะ
เออทำไมกองทัพเขมรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เป็นถึงระดับ super epic มาแพ้บรรพบุรุษคนไทยที่คนเขมรชอบพูดเสมอว่าเป็นชนกลุ่มน้อยที่อพยพมาจากประเทศจีนตอนใต้วะกองทัพระดับเขมร epic แพ้ได้ไงวะเนี้ยน่าสงสัย
ถ้าบรรพบุรุษเขมรเก่งสักขนาดนั้นนี่เขาไม่เป็นทาสใครหรอกเพ่ ต่อมาก็มีคนเขมรน่ะโพสต์รูปรถม้าศึกเขมรน่ะที่เป็นภาพแกะสลักที่นครวัดอะนะและเขาก็โพสต์ประมาณว่าฉันเคยดูหนังกาเดียเตอร์มานะฉันคิดว่าสิ่งเนี้ยนะคืออัตลักษณ์ของรถม้าศึกของจักรวรรดิโรมันน่ะเพราะดูจากคนที่เขากำลังยืนน่ะเอาเท้าเตะม้านะมือหนึ่งถือหอกอ่ะแล้วอีกมือหนึ่งอ่ะก็ถือเชือกบังคับม้านะและฉันเห็นรูปนี้อ่ะและเขาบอกว่านี่คือรูปแกะสลักอ่ะของเขมรเราอ่ะฉันตกใจมากเลยนะ
คือรถม้าศึกเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นของเขมรให้ได้เลยใช่ไหม
จากที่จอร์จดูอ่ะเขาก็ไม่ได้บอกตรงๆอะนะว่าเขาคือ original น่ะรถม้าศึกอ่ะ อาจเป็นเพราะว่ามันเป็นชุดมิสแกรนด์ของประเทศพม่าละมั้งเขมรเลยไม่ค่อยกล้าเคลมสักเท่าไหร่อ่ะประเทศที่คบกับเขมรด้วยอ่ะมันก็น้อยอยู่แล้วนะถ้าเสียเพื่อนอย่างประเทศพม่าไปอีกเขมรก็เหลือประเทศคบไม่กี่ประเทศแล้วนะ
เออแล้วถ้าชุดมิสแกรนด์ของประเทศไทยใช้ชุดม้าศึกอะ
มันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะเขมรเราก็จะได้พูดเต็มปากได้สักทีนะว่าเราคือ original นอนนอนรถม้าศึกกันนะ
เขมรสองมาตรฐานชัดๆเขมรยอมได้หมดแหละยกเว้นยอมไทยทำตัวเป็นป้าข้างบ้าน ไม่ยุ่งอะไรกับประเทศไทยนักหน้าก็ไม่รู้บ้าบอ เฮ้ยจอร์ดมึงมีรูปรถม้าศึกที่มันดูสมจริงกว่านี้ไหม
มีครับบอสอันนี้เลยอ่ะ
อ๋อรถม้าศึกคือข้างหน้าเป็นม้าเราก็มีคนที่ยืนอยู่ข้างหลังคอยบังคับม้าอีกทีหนึ่ง
พี่เหมียวไม่เคยเห็นรถม้าศึกเหรอเพ่
เคยเห็นแต่แค่อยากจะดูให้แน่ใจชัดๆอีกทีหนึ่งว่าคนบังคับม้าเขาก็อยู่ข้างหลังหรือเปล่า
คนบังคับม้าก็ต้องอยู่ข้างหลังสิเพ่จะให้ไปยืนอยู่ตรงไหนนี่
ถ้าเป็นแบบนั้นสงสัยเขมรเขาคงจะมีรถม้าศึกจริงๆนั่นแหละแล้วลูกหลานเขมรปัจจุบันเขาก็ยังบังคับรถแบบนี้อยู่
รถอะไรของพี่นี่
นี่ไง บรรพบุรุษเขมรเขาบังคับรถม้าศึกแต่ลูกหลานคนเขมรคนนี้เขาเอาเชือกบังคับรถตู้อยู่ เป็นไงซ่องท่าเดียวกับคนเขมรโบราณที่เอาเชือกผูกกับม้าบังคับรถม้าศึกแต่สมัยนี้รถม้าศึกมันหายากแล้วลูกหลานคนเขมร super epic ก็เลยเอาเชือกมาผูกกับรถตู้บังคับรถตู้แทนเป็นไงสุดยอด เป็นไงซ่องคนเขมรบังคับรถตู้ไปนู่นแล้ว
มันใช่ที่ไหนล่ะเพ่อันนี้มันโดยสารรถตู้ ตั๋วยืนเขมรโบราณนี่
เอาล่ะกูนึกว่าเข้าบังคับรถตู้อยู่นะนะ เฮ้ยจอร์จเราไม่มีชุดประจำชาติมิสแกรนด์เขมรหรอวะ
มิสแกรนด์เขมรเขาไม่ได้มาครับบอส เพราะว่าเจ้าของมิสแกรนด์เขมรเดิมอ่ะไม่ให้มิสแกรนด์เขมรมาที่ไทยอะนะ แล้วก็ประกาศแบนมิสแกรนด์อ่ะในเขมรอย่างเต็มที่เลยอ่ะ ประมาณว่าใครรับมิสแกรนด์มาจัดที่เขมรนะ โดนกูแน่ เราพวกคนเขมรก็แบนมิสแกรนด์เหมือนกันแล้วนะ
โอ้โหนี่ขนาดคนเขมรแบนมิสแกรนด์ประเทศไทยนะเนี่ยยังติดตามดูข่าวเคลื่อนไหวมิสแกรนด์ประเทศไทยยังกับเห็บขนาดนี้เป็นประเทศที่ปากย่างใจย่างซะจริงๆที่จริงแล้วเขาน่าจะหานางงามมาเป็นตัวแทนแข่งแทนเขมรนะ
แล้วพี่เหมียวจะหาคนเขมรคนไหน มาแข่งแทนมิสแกรนด์เขมรคนนี้นี่
เท่าที่กูอยู่แวดวงคนเขมรมาเนี่ยก็มีอยู่คนหนึ่งแล้วก็เป็นคนเขมรด้วยแล้วน่าจะเป็นตัวแทนนางงามแทนคนนี้ได้
เออ คนไหนนี่
คนนี้เลย
Ladies and Gentlemen Miss Grand International ชนำปีปอนไพบูลย์ Miss Cambodia เธอมาในชุดอยากเกิดเป็นเรือสุพรรณหงส์ มาในธีมคนบ้าเขมรโบราณ แบกเรือหนีน้ำท่วม ชุดห้องเสื้อ เมียงปรางกระดอตุมทมเรือเอามาจากวัดดอยมึงขแม นางเงิมโพสไปหนึ่งทีกระชากใจกรรมการสุดๆไปเลย รบในจ้า เรือจะตีวงเรียว พี่เหมียวเอาคนอะไรให้พวกเราดูนี่ บ้าบอคอแตก
เออโทษลืมลืมไปเถอะ ว่าแต่ไอ้จอร์จไม่มีชุดประจำชาติมิสแกรนด์ประเทศไทยเหรอวะ
มีครับบอส นี่เลยอ่ะ มิสแกรนด์อ่ะ International ปี สองพันยี่สิบสี่อ่ะของประเทศไทยอ่ะนะ มาในชุดมนตรา จันทรคราสอ่ะ หรือว่าราหูอมจันทร์นั่นเองอ่ะ แล้วต่อมาเมื่อคนเขมรเห็นชุดมิสแกรนด์อ่ะประจำชาติของประเทศไทยอ่ะนะ ก็เกิดความไม่พอใจอ่ะเป็นอย่างมากเลยอ่ะ
ทำไมวะอยากให้ราหูอมจันทร์เป็นราหูอมหัวเขมรแทนล่ะ
มันไม่ใช่แบบนั้นครับบอส สิ่งที่พวกคนเขมรอ่ะไม่พอใจอ่ะก็คือชุดราหูอมจันทร์ของประเทศไทยอ่ะ ไปเหมือนชุดมิสแพนิคแคนโบเดียปี สองพันยี่สิบสอง เขาเข้าอ่ะ โดยที่เขาบอกว่า อ้าวเขมรโชว์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะ บ้านเลขที่สองอ่ะเพิ่งออกมาปี สองพันยี่สิบสี่อ่ะ มันยังไงกันน่ะ เปลี่ยนชุดประจำชาติกระทันหันเหรอ ชุดราหูอมจันทร์น่ะเขมรของเรามีมาก่อนนะ มีตั้งแต่สมัยมิสแพนิคแคนโบเดีย ปี สองพันยี่สิบสอง นู่นน่ะ แต่ประเทศไทยอ่ะเอามาทำเป็นชุดประจำชาติอ่ะ ในปีนี้นะ มันคืออย่างไรกันน่ะ งงอ่ะ
เอาไหนคนเขมรบอกว่าจะแบนมิสแกรนด์ประเทศไทยไหนติดตามรู้เรื่องสอดส่องมิสแกรนด์ประเทศไทยรู้ดีสักขนาดนี้วะติดตามเสียยิ่งกว่าเห็บแล้วบอกว่าแบนมิสแกรนด์ไทยสุดยอด ที่พวกนางงามประเทศเขมรเลียนแบบชุดประจำชาติของประเทศไทยตั้งหลายชุด จนประเทศอินโดหรือหลายๆประเทศในโลกเขาตั้งฉายาให้ว่าเป็นประเทศที่ละเมิดลิขสิทธิ์ประเทศอื่นๆมากที่สุดในโลกสมองคิดออกแบบเองทำเองไม่เป็นแต่ลอกเลียนแบบจากประเทศอื่นๆมาแล้วก็เอามาดัดแปลงใส่อนุนิดใส่อันนี้น้อยเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของชาติเขมรเองพอประเทศไทยถามมึงเลียนแบบตูอีกแล้วเหรอพวกคนเขมรนะมึนๆก็จะออกมาบอกว่าอย่าคิดว่าเสี่ยมคิดได้คนเดียวคนเขมรก็มีสมองคิดได้ทุกอย่างบนโลกเป็นของเสี่ยมหมดเลยเหรอคนเขมรจะทำอะไรก็หาว่าเลียนแบบเสี่ยมไปหมดบ้าบอแต่พวกคนเขมรมึนๆไม่เคยคิดว่าพอประเทศไทยทำอะไรที่ออกแบบมาเป็นชิ้นเป็นอันออกสู่สายตาชาวโลกแล้วก็ชาวโลกก็ชมว่าของประเทศไทยนั้นสวยดูดีแล้วต่อมาไม่กี่เดือนไม่กี่ปีให้หลังก็จะต้องมีผลงานคนเขมรที่ทำเหมือนเหมือนของประเทศไทยอยู่เสมอเหมือนชุดมวยริงของอิงฟ้าเนี่ยชาวต่างชาติทั่วโลกก็ชมว่าสวยเป็นการแสดงออกของความเป็นไทยที่ดีเยี่ยมไอเดียการออกแบบบรรเจิดแล้วต่อมาไม่นานคนเขมรเขาก็เอาไปดัดแปลงทำเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เป็นชุดแมงกะจั๊วเขมรโบราณหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ขอตูมเสื้อผ้าหน้าผมโรงเรียนประเทศไทยบางแห่งออกแบบสวยอลังการงานสร้างกว่านี้อีก พอคนไทยเขาไปเม้นถามว่าชุดเนี้ยเลียนแบบชุดประเทศไทยหรือเปล่าคนเขมรก็จะบอกเสมอว่าเราคิดเองเรามีสมองพอในการคิดสร้างสรรค์จนคนไทยเบื่อที่จะเถียงพวกเขาละมึนได้ใจจริงๆ พอมาชุดนี้ไทยก็อาจจะเหมือนเขมรเขานิดหน่อยคนเขมรที่เห็นร้องกันระงมว่าพวกเสี่ยมเลียนแบบเขมรเราอีกแล้วกูก็ไม่รู้ว่าท่านพระราหูท่านถือบัตรประชาชนเป็นคนเขมรหรือเปล่าประเทศไทยถึงทำชุดราหูอมจันทร์ไม่ได้
พระราหูท่านอาจจะเป็นคนเขมรก็ได้นะพี่ตัวดำๆเหมือนคนเขมรเลยนี่
อ้าวไอ้ซ่องมึงไปแซวท่านเขาเองนะมึงนอนอยู่ตอนกลางคืนท่านมาคบหัวมึงไม่รู้ด้วยนะ
ลูกช้างขอโทษนี่
แล้วมึงดูคนไทยออกแบบมันดูส้มส่วนมันมีรายละเอียดมีความปราณีตในตัวงานของเขาคือดูโดยรวมแล้วมันออกมาดีอะ แล้วมึงดูเข้าที่อ้างว่าเป็น original ชุดราหูอมจันทร์มันจะอมกี่โมงก็ไม่รู้ ที่กูเห็นรูปเนี้ยมันคือผู้หญิงที่ใส่ชุดสวมชฎากษัตริย์เขมรอังกอร์โบราณละมั้งแล้วก็มีตัวอะไรดำๆก็ไม่รู้ ที่เขาบอกว่าเป็นราหูเดินติดข้างหลัง แล้วก็ข้างหน้าทำท่าเหมือนปล่อยลูกพลังอะไรบางอย่างเหมือนดราก้อนบอล มึงจะราหูอมจันทร์กี่โมงโทรมาบอกกูด้วยรักกัน ตีดีเด็ด ติดติดติดตีดีเด็ดออบ ออบ แคมเม เออคือจอร์ดบางทีบอสเองก็ต้องยอมรับว่าบอสโหดร้ายกับเองเกินไป ที่หักตังค์เองเยอะแยะมากมายบอสรู้สึกผิดมากคือบอสมาวันนี้บอสคิดดีแล้วว่าบอสจะเยียวยามึงโดยการให้โบนัสมึงเอาไปใช้เล่นๆสิบล้านแล้วก็จะเมาเด็กเอ็นน้องเมี่ยวน่ารักน่ารักเอาไปเต้นที่ห้อง ถือว่าเป็นการไถ่โทษของบอสบอสขอโทษ
พี่เหมียวเพ่พี่เหมียวคุยกับใครนี่
เอาก็กูคุยกับไอ้จอร์ดไงกูขอโทษมัน
จอร์ดอยู่ไหนแล้วเพ่
เอา
พอรู้ว่าจะจบคลิปจอร์ดเปิดตูดวิ่งหนีกลับบ้านไปนานแล้วนี่
เออถ้าอย่างนั้นเรื่องที่กูจะเยียวยามันไม่ต้องละกันอดถือว่าไม่อยู่ก็ไม่ได้
รอบนี้ไม่ได้หักเงินจอร์ดหรอกนะจอร์ดหนีกลับบ้านก่อนอ่ะจอร์ดฉลาดไหมเล่าใครที่หลงเข้ามาดูก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดทุกอย่างเลยอะนะ ไปแหละบุยบุยอะ คงไม่วิ่งตามมาหักตังค์นะ